Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย มาจิคลีนไวเปอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ แอดไวซ์แหล่งรวมไอที มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเทสโต้
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก่อนที่จะเริ่มเกมรอบแจ็คพอตพอดีผมอยากจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะคุณคุณคุณสุกี้ด้วยอยากจะให้ได้ไปจริงๆนะครับให้พวกคุณเนี่ยได้สิ่งดีๆในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมขอแนะนำครับเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วณวัดโสธรวรารามวรวิหารนี่ คือชุดใหญ่ ซึ่งความพิเศษคือสามารถสลักนามสกุลของคุณไว้ที่ด้านหลังของเหรียญได้ด้วย ดีมากๆและวันนี้ผมก็มีมามอบให้พร้อมสลักนามสกุลให้กับดาราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณขอบคุณมากครับรับไปเลยครับรับไปเลย นะฮะ เพื่อให้มีความสิริมงคลแล้วทำแจ็คพอตแตกทำให้ได้ขอให้โชคดีถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะครับนี่คือซุปตาเต็มสิบเข้าที่ เชิญครับ เก้าสิบวินาทีขอให้คุณโชคดีพร้อมแล้ว เริ่มครับ
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
การรับฝากครับ
หญิงลีศรีชุมพล
อ๋อ
อ่าคุณอ่านข่าวใส่แว่นอยู่กับน้องไบร์ท
เออีเอกเอก
ไก่
ไก่อะไร
อะไร
สุ
ไก่พระสุ
สุอะไรสุ
ไก่พาสุข้าง
ไก่ไก่ได้แล้ว
โอ้ ไก่พาถูกแล้ว
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วไปแล้วอันต่อไปเลย
ชื่อเหมือนนายก
อ่า
ตู่
นักร้องนักร้อง
เออ
ตู่ภพพร
เออ
ไปสองแล้ว
อ่า
ผิวขาวๆพี่สาวของแกรน
แกน
เกรซการเก้า
เออ
เออ
ไปประกวดประกวดมิสยูนิเวิร์ส
อ่า อ่ามิสยูนิเวิร์ส
อแมนด้า
นามสกุล
ข้าม
โอ้ไม่ได้อันนี้
อ่าเป็นเป็นดาดารามีไฝดังมากผู้ชายเป็นเป็นลูกครึ่งลาว
เล่นหนังเล่นหนัง
มีไฝใต้ตา
นัดเด๋อ
มีไฝใต้ตาดารานะเด้อ
อุ้ย
มีไฝใต้ตาลูกครึ่งลาว
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหม
ข้าม
อ่า
ข้ามข้ามไป
อ่าครับ
ครับครับ
ก็ผมคิดว่าการอ่านข่าวครั้งนี้ครับ
ครับหัวร้อนหัวร้อน ครับหัวร้อนร้อน
หัวโล้นนักข่าว เขียนคอลัมน์
ข้ามไปเร็วพูดข้าม
ข้ามค่ะ
อ่า
เออ
ข้าม
โอ้อันนี้ขาย
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขา
ขายของดีมาก
เออ
พิมรี่พาย
เออ
เออ
ใครวะน่ะ
ข้ามไหม
ข้าม
ข้าม
อ๋อ
นักร้องที่ร้องเพลงกับแม่ตั๊กสิริพร
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
เออ
คุกเข่าฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไป
ร้องดึงดึงดันกับตั๊กสิริพรใคร วงอะไร
หมดเวลาโอ้โห ลองกันมาแล้วนะครับมีโอกาสมากเชิญเชิญเชิญมาประกบทางนี้ คือตอบได้เยอะมีนึกไม่ออกเยอะมากนะครับวันนี้ได้ไปสี่คนรับกลับบ้านไป แปดพัน บาท วันนี้ต้องขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านจริงๆวันนี้สนุกสนานมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับและคุณผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจอยากจะมาคว้าเงินแสนในรายการของเราสมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ครับ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสามสำหรับ Hollywood Game Night Thailand
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปาก ซอลฟ์ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ